หลวงตามหาบัวปราบพญานาคที่เขื่อนลำตะคอง โดยคุณจันทร์แจ่ม สุวรรณเกสร์ เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ บนเส้นทางสู่แดนอีสาน เขื่อนลำตะคองที่นครราชสีมาคือจุดพักรถยอดฮิต ผู้เดินทางมักได้หยุดพักริมทะเลสาบงดงามเหนือเขื่อนชมวิวกว้างไกลเหนือทิวเขาในพื้นที่ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นดงพญาไฟ ป่าดิบใหญ่สุดอันตรายที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายอาถรรพ์ของผืนป่าแห่งนี้ ไม่เคยเลือนหายแม้กระทั่งยุคที่เขื่อนลำตะคองถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีทันสมัยเพื่อเก็บน้ำจากเทือกเขาใหญ่สรรสร้างพลังงานและหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน แต่ความลี้ลับก็ยังแทรกตัวอยู่ทุกอณู การไฟฟ้าฝ่ายผลิตทุ่มงบมหาศาลกว่า 20,000 ล้านบาท สร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำใต้ดินแห่งนี้ ด้วยทีมวิศวกรมือหนึ่งทั้งไทยและต่างประเทศ แต่การก่อสร้างกลับเต็มไปด้วยอุปสรรคไม่คาดฝัน เครื่องจักรติดขัด ไม่ยอมทำงานอ่างเก็บน้ำรั่วไม่หยุด โรงไฟฟ้าไม่อาจจ่ายไฟตามกำหนด ทั้งที่ควรไร้ปัญหา ด้วยความเชื่อในพระพุทธคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรดาผู้บริหารและพนักงาน จึงพร้อมใจกันกราบอาราธนาครูบาอาจารย์ผู้มีบารมีอาทิหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงปู่เสาวัดกุดเวียน และอาจารย์เปลี่ยนวัดอรัญวิกรมาโปรดเมตตาประกอบพิธีเพื่อขอพรให้กิจการสำเร็จลุล่วง ครั้งหนึ่งคุณประพันธ์พานิชชน ผู้อำนวยการโครงการในเวลานั้น ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดของหลวงพ่อเปลี่ยน ได้กราบอาราธนาท่านมายังโรงไฟฟ้าพอท่านเห็นสถานที่ท่านก็เอ่ยขึ้นทันทีว่าพญานาคเขาโกรธเพราะเสียงระเบิดขุดเจาะอุโมงค์รบกวนพญานาคที่สถิตอยู่ใต้ดิน ท่านจึงขอให้พญานาคทั้งหลายสื่อสารกับท่านแทน หลังจากนั้นสถานการณ์ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่สงบเสียทีเดียว ไม่นานนักทีมสำรวจในเขื่อนต้องเผชิญกับเหตุการณ์ขนหัวลุกงูใหญ่ออกไล่ตามเรือไม่ลดละจนผู้คนพากันอกสั่นขวัญแขวน อุปสรรคยังไม่จบอ่างเก็บน้ำรั่วซึมไม่หยุดผู้บริหารใหม่ คุณเรวัตสุวรรณกิจ เห็นตรงกันว่า ต้องอาราธนาหลวงตามหาบัวองค์พระอริยเจ้าผู้ทรงบารมีสูงสุด ในยุคนั้นมารับผ้าป่าช่วยชาติ พร้อมทั้งเมตตาโปรดพญานาค ข้าพเจ้าซึ่งศรัทธาเลื่อมใสหลวงตาอย่างที่สุด จึงนำเรื่องราวทั้งหมดมากราบเรียนท่าน พร้อมกราบอาราธนาท่านเมตตารับนิมนต์ ในบ่ายวันที่ 1 กรกฎาคม 2545 เวลา 15:20 น.ณ โรงอาหารหน้าเขื่อนลำตะคอง บรรยากาศขณะพิธีเริ่มขึ้นนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นหลวงตาขึ้นแสดงธรรมแต่ก่อนที่เสียงธรรมจะกังวานลมปริศนาก็พัดกระหน่ำเต็นผ้าใบพลิ้วไหวเป็นระลอกเหมือนพญานาคแหวกว่ายอยู่เหนือผู้คน ทุกสายตาจับจ้องบางคนขนลุกวาบบ้างตัวสั่นบ้างตื่นตะลึง แม้แต่คณะเรือบุญปากน้ำยังเล่าว่าคืนก่อนเดินทางมาพญานาคมาเข้าฝันบอกให้มาที่เขื่อน และในพิธีวันนี้พวกเขาถึงกับสร้างต้นผ้าป่าเป็นตัวพญานาคถวายหลวงตา หลวงตาท่านหลับตานิ่งสงบในสมาธิอยู่พักใหญ่แล้ว ค่อยเริ่มแสดงพระธรรมเทศนาเสียงธรรมดังก้องกลางใจผู้คนทุกคนซาบซึ้งปิติ ในมหากุศลครั้งนี้ ภายหลังมีผู้รู้เล่าว่าหลวงตากล่าวถึงพญานาคที่เขื่อนนี้ว่าดื้อมากส่วนหลวงพ่อเปลี่ยนก็เคยเตือนลูกศิษย์ว่าพญานาคที่นี่ดุเหลือเกิน รุ่งเช้าวันที่ 2 กรกฎาคม 2545 หลวงตาและคณะพระสงฆ์ฉันภัตตาหารร่วมกับเจ้าหน้าที่จากนั้นได้รับอาราธนาเข้าเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าใต้ดินและเมตตากดปุ่มเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วปรากฏสิ่งมหัศจรรย์ เครื่องจักรที่เคยติดขัดสั่นสะเทือนกลับทำงานนิ่งสนิทเดินเครื่องอย่างราบรื่นเป็นครั้งแรก นับเป็นนิมิตหมายมงคลที่ทุกคนปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ ยังไม่หมดเท่านั้นหลวงตาเมตตาเดินทางขึ้นไปยังอ่างเก็บน้ำบนเขาแผ่เมตตาให้โอปาติกะทั้งหลายพร้อมกับหลวงปู่ลีที่แนะนำให้ใช้บาตรพระฝังตามจุดรั่วเพื่อขจัดอาถรรพ์เพราะเหล่าพญานาคเคารพพระธรรมยิ่งนัก ก่อนหลวงตาเดินทางกลับท่านได้ให้โอวาทไว้ว่า สิ่งลึกลับต้องใช้ธรรมรักษาส่วนเรื่องดินต้องแก้ด้วยหลักวิศวกรรมให้ถูกต้อง คำสอนอันลึกซึ้งนี้ยังดังก้องในใจผู้คนตราบจนวันนี้